มานะครับผมก่อนได้เลยพี่ พี่ไข่ลูกตัวพี่โลห้าร้อยพี่ ไข่แน่นๆนะครับโลละห้าร้อยป่ะพี่ สองโลพี่ เนี่ยโลห้าร้อยไข่อยู่ในกระดอง อะไรดีครับดูก่อนได้ครับ
ตลาด ซื้อกับเขา เอาที่ละลวกที่ละ นี่เขาลวก
เอาบอก
ได้เยอะนะคะ นับเป็นถุง
ดองดอง
กล่องเลยพี่สามยี่กระตุ้น
ลวกลวกให้ฟรี
ลูกยี่สิบพี่โลละยี่สิบ
ฮะ
โลยี่สิบ ปลาลวก
อ่าเป็น ช่วยหยิบได้ไหมพี่
เอาเลย ก็หยิบหยิบเลย ให้คนลวกให้ คุณ คุณเอาเอาพริก
ห้าสิบจำร้านเนี่ยผมไปทาง
ยังเดี๋ยวก็ลง
ฮะ มีเท่าไหร่ สิบบาทใช่ไหม
จะได้ของให้ มีไหมพี่ มีไหม สิบบาทสิบบาท
สิบบาท
เอา
โอ้คือแพง ดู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 
นั่นไปแกะหาอะไรอ่ะ
ข้าวดอง อืม เอาหยัง
นี่สอง โลเท่าไหร่คะ
สามโลร้อยเดียวนึ่งยี่สิบบาทเป็นร้อยยี่สิบจ้ะตัวเอง
เป็นร้อยยี่สิบ
จ้า
เอา
ร้อยยี่สิบจ้ะ
คุณมากเลย จำร้านได้บ่ กินหยังจะสิกินอันนี้อยู่บ่
เอา สองกระปุก เอาอยู่ปลาหมึกปลาหมึก
ได้แล้ว
สามร้อย
ไปเบิ่งหมอเขายำนี่บ่ ยำหอยอ่ะ
อืมคืออันนี้ปลาหมึกหมึกไปยำ
ก่อนได้ค่ะพี่อะไรดีจ๊ะ
กินอยู่บ่
ยำแซลมอนค่ะร้อยเดียวนะคะพี่แบบดองก็มีนะคะ
แต่ว่ามันมีผักข้างล่าง
อืมไป
แบบเนื้อล้วนก็มีค่ะ
ตลาดสดครับ ตลาดสดสดเนื้อ ทะเล ปูทะเล
ก็คือน้ำจิ้มขวดนึง
อืม มีไหม โอ้ของกินของทะเลครับปลาหมึก โอ้ พี่น้องพี่น้อง กุ้ง ไป หุ่นไปเอาตัวหุ่นก่อน กุ้งยังกุ้งสด
มันแบบไหน ใช้คือว่าเคยเห็นแปดสิบบาทอยู่หมองใดหอยนะ ย่างผ่านมาและบ่
บ่ สองร้อย
แต่บ่เห็นก็เลยซื้อ
เด้นี่ก็มีตัวเออ นี่เลยขวดแก้วเจอพริก น้ำพริก ใกล้แล้วบ่อยู่พุ่น สิบนาทีแล้วบ่ นี่ดิ น้ำพริกแก้ว ข้างหลัง ก็แล้วเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
แต่พี่บางแสนก็
ซื้อกุ้งหอยปูปลา